สวัสดีกันด้วยนะคะ กลับมาอีกแล้วนะคะกับ QR10 นะคะ และนี่ก็อยู่กับเกม The Sims 2 กลับมาอีกแล้วกับ part ที่2 เย่ นี่ กำลังนอนอยู่เลย ก็กดเริ่มเลยละกัน เมื่อ part ที่แล้วก็ มีคนมาเยี่ยมบ้าน แล้วก็ชอบ เดวิลนะคะนี้ ไปชอบบ้านนั้นไม่ต้องไปเยี่ยมบ้านถึงบ้านเองเลยทีเดียว นี่ก็เพิ่งตื่นนะ เสียงงัวเงียมาก <laughs> เร่งเวลาดีกว่า นอนซะแบบกลนด้วย น้องยินย่าของเรา กลนซะงั้น เต็มละ หิวดิ หิวเลยดิ ไปทำอาหารไป ขนมปังปิ้งจ้า อะไรเนี่ย ได้ทักษะ ได้เสิร์ฟอาหารเนาะ งั้นก็ไปเสิร์ฟอาหารดิ <laughs> ไปเลย เปิดตู้เย็นกินน้ำเก๊กฮวย นี่ทำอย่างรวดเร็ว อื้ออื้ออื้อ เสร็จแล้ว โอ้โห คอมพิวเตอร์ยังเป็นรูปกระต่าย กินไปเลย กินแล้วอาบน้ำนะจ๊ะลูกนะ น้องยินยา <laughs> ยินยา ขอดูอะไรหน่อย อาบน้ำเสร็จก็เก็บอาหารนะ แล้วก็ ไปศึกษาอะไรเดียว เครื่องยนต์กลไก มีทำงาน7โมงเช้าวันนี้ โอเค เร่ง speed แบบ original เอ้ย <laughs> original อะไร นี่ โอ้ย 1ชั่วโมง อ่านให้เสร็จกัน เออ เก่ง ดีมาก อ่านไปก่อน อ่านไปก่อน รถมารับละ โอเค ไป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  โอ้โห รถแต่งตัวดี น้องยินยาแต่งตัวน่ารักมาก นี่แน่นี่ ตอนเช้าเช้าอากาศก็หนาวนะเนี่ย ไปดิ ขึ้นรถแล้วเร่งสปีดเลย โอเคกำลังจะมาแล้ว กลับมาบ้านแล้ว แต่งชุดสวยเหมือนกันเนี่ยฮะ เดี๋ยว ทำไมทำแป๊บเดียวได้ โอ้ 1,000 เลยเหรอ เฮ้ย ตกใจแป๊บ 7 โมงถึงบ่ายโมงเหมือนเดิม เป็นคนดีแล้วเนี่ย กลับมาบ้านก็ล้างจานเลย ลืมล้างใช่ป่ะ โอ้โห ไหน ล้างเสร็จแล้วก็ไปดิ ห้องน้ำ ไม่มีอะไรทำใช่ไหมก็ ไม่เอา เรายัง น้อยๆอยู่ เราก็ต้องอ่านหนังสือนะคะ แล้วก็ เพิ่ม ทักษะ อ๋อ ร่างกายเหรอ วันนี้ พรุ่งนี้หยุดก็ค่อยออกกำลังกายก็ได้ อ่านหนังสือไปก่อน แฟนกลไกดีว่ะ มันต้องใช้นะเนี่ย เพื่อ ทักษะเพื่ออะไรที่มันเป็นวงๆแบบนี้ ถ้าสงสัยก็ แล้วอะไรนะ แต่ละขั้นของการทำงานนะคะ ถ้า ทักษะไม่ถึงก็อาจจะไม่ได้เลื่อนขั้นนะคะ ถ้าแบบ รู้เอาไว้ก็ดีเหมือนกัน คือถ้า อยากเลื่อนขั้น การทำงานก็ ทำให้ทักษะตรงนี้มัน มากกว่าหรือว่าเท่าเดิม ไม่เท่านี้นะคะ แบบ ถ้าน้อยกว่าอาจจะไม่ได้เลื่อนขั้น ไม่ได้ก้าวหน้าอะไร อย่ามาเยี่ยมบ้าน อ๋อ เดี๋ยวพรุ่งนี้ชวนเดวิลมาดีกว่า พามาที่บ้านเลย อ่านจนดึกเลยเนี่ย เดี๋ยวดิ 3 อันแล้วพอแล้วพอแล้ว หาอะไรกินไป สปาเกตตี้แล้วก็อาบน้ำซะ แล้วก็มานอน แต่งชุดสวยเลยอะ เราจะเร่งเวลากันนะคะ เพื่อความรวดเร็ว กินไป อาบไป แล้วก็นอนไป ไป Coffee coffee อยากมีบ้านแบบนี้มั่งจัง แบบเราจัดเลยเองแบบ สวยๆ แต่ตอนนี้มีเงินอยู่ 5,000 นะคะ กลัวตกแต่งบ้านไม่สวย แต่เราจะทำงานสัก2อาทิตย์ของเกมนะคะ แล้วก็จะย้ายบ้านกัน หาแฟนด้วยเย่ <laughs> น้องยินยาต้องมีแฟนนะจ๊ะ อยู่คนเดียวเดี๋ยวว้าเหว อยากทานซีเรียล อันนี้มีอยู่แหละ เดี๋ยวมาทานกัน จะอ้วนปะเนี่ย แล้วก็มากระโดดเชือกแบบง่ายนะ แบบ ต้อง เดี๋ยวนางจะไม่ได้เลื่อนขั้น ไปเลย เราจะเล่นสปีดกัน นี่ ถือว่าได้ 1,000 เลยทีเดียว จะไปไหน ไปพักร้อนสไตล์ภูเขา เป็นเพื่อนสนิทของเดวิล ซื้อม้านั่งมาทำโต๊ะของเล่นล่ะ <laughs> เดี๋ยวอาหารใหม่
Zoo. Tabo in the Bravo.
ตอนนี้ฤดูใบไม้ร่วงอีก4วันจะฤดู อ๋อฤดูหนาวสินะ กระโดดเชือกไม่มีสุขอนามัยไม่เห็นลดเลย
Tabo in the Bravo.
ทำความสะอาด เก็บ ให้นางมาทำอะไรดีวันนี้ ให้นางไปเที่ยวข้างนอกไหม ได้รับจดหมายอะไรเนี่ย มีจดหมายอะไร ใจดีทุกอย่าง ไปข้างนอกกันเถอะ โทรศัพท์ บริการเรียกแท็กซี่ เราจะไปเที่ยวกัน อินเตอร์คาเฟ่ นี่เลย นี่คือร้านเกม ไป สเก็ต อ่าฮะ ร้านค้า สวนวัง สวนวังคืออะไรอ่ะ ไปดูดิ ไปเร็ว ยินย่า แท็กซี่มารับแล้ว ปีดปีดอุ้ยอยากเห็นคนขับ ไม่เห็น เห็นไม่ทันด้วย ไปแล้วอ่ะ วันนี้เราจะไปเที่ยวกันเย้ บิดขี้เกียจ เราต้องพาน้องยินย่าไปเจอครอบครัวนั้นให้ได้ เย้ น้องยินย่า น้องยินย่าต้องเป็นสาวที่แบบ เก่งนะคะ แบบ ต้องทำอะไรเองเป็นทุกอย่าง จีบหนุ่ม ต้องติดด้วย ต้องจีบให้ติดนะเว้ย นานจังเลย ช่วงนี้ต้องรีบอัพคลิปหน่อยก็เพราะว่า เดี๋ยวต้องกลับไปมหาลัยแล้ว คือตอนนี้อยู่บ้าน แล้วแบบถ้า ไม่ได้แคสตอนนี้ก็ อีก5วันก็จะไม่ได้แคส <laughs> ต้องเว้นช่วงค่ะ คือได้มาแคสตอนวันเสาร์อาทิตย์ ศุกร์เสาร์อาทิตย์ วันหยุดอะตอนที่กลับบ้าน น่าสงสารจริงๆเลย ถ้าอยู่หอก็ไม่ได้แคสเพราะว่าใช้โน้ตบุ๊กนะคะ แล้วโน้ตบุ๊กก็เล่นได้แต่แบบ เกมที่ ไม่กินสเปคเท่าไหร่ เดี๋ยวดีมาก็เล่นนี่เลยอะ โหที่นี่อลังการมากเลยเนี่ย เดี๋ยวนะที่นี่ เขาวงกตทำไมมีอันนี้ด้วย
Oh, Budaveshni. Ah, Tukalar. Morgaplana. Wapasola.
เขามาทำอะไร
Sure, Raven. Ravisha, Doubly.
Keshwasanegi. Oh,
ตรงนี้มีอะไรเล่นบ้างนะ ไม่มีเลย มีแต่ให้คุย
Ah, Vima. Vibata solo?
ไม่เหมือนซิม3เลยเนาะ แบบมาเที่ยวแล้วมีอะไรหลายๆอย่าง
Kojagada.
ซิม 2มีน้อยมาก
Ya, Kosonya Kasmlan.
Lam Naveshnava. Ah. Havatab.
ไปรู้จักกับกลุ่มอยากเดินมาตรงนี้จังมีอะไรอ่ะ ไหนลองเร่งให้มันวิ่งหน่อยสิ คือมีอะไรอ่ะ ไม่มีอะไรเลย อ้าว จะเดินตามมาทำไมดาราวัน <laughs> ชื่อสไทยไทย เขาจะไปไหนเขาจะไปนั่งเฉยๆคือทำไมต้องมานอนตรงนี้ด้วย ไหนไปไขร้านสิ อุยตะ เอา แค่นี้อ่ะเดี๋ยวดิ
Pufis.
ไหนไขลาน ใครมาตะโกนนี่วะ
Chiri Wadu.
โอ้โหเขาทำอะไรกัน
Kachuba Puki.
Bolivan!
Lashufa.
Lana!
สวัสดีเพื่อนๆ
Lana!
Mokronava. Sipla.
ถามคุณทำงานอะไร
Who, Shubi?
Oh.
Privacy. Hebno, Hebno.
Tifatumi Nedemosh.
<laughs> Oh,
Riflana.
Oh, Yerek, oh.
Vova. Dashvakiva.
Tadla Ranier. Hivar,
Korak!
Rule Ramanid.
Dona. Igalada.
Bolivan!
Maybe. Nodo Shipo.
Lana! La da diba!
อือหือ ทะเลาะกันทำไมอ่ะ อย่าทะเลาะกัน
Also flamon here.
Esbogerdo. Egro nisham.
ไม่ทะเลาะกันนะ
Equata yasizu.
Oh.
Doshkavada.
เราจะไม่จีบคนนี้เราจะให้มันเป็นเพื่อนกัน
Yeah.
เล่นเดี๋ยวลูก
Yeah, Somata.
Sipla.
โหน้องยินย่าทำไมสวยจังเลย
Niafa.
Lana!
Oh.
ความสัมพันธ์ของ
Crow!
Devil Deep Clean นะคะ ยังไม่คืบหน้า เรามาเที่ยวอยู่
Baz!
Lana.
โยนไปเลย อือหือ
Korak! Aha. Who?
ปั๊บ
Sipla.
Narb!
มันสนุกตรงไหนเนี่ย อือหือหล่นด้วย
Starg?
เออ เย่ เอ๊ะคุณดูคู่นี้เหมือนกัน
Crow! Oh.
โอ้ยเตะได้ด้วย
Aha. Lana.
Rah! Baz!
Oh.
Oh.
สุดยอดไปเลย
Starg?
Oh! Narb!
Riflana. Korak!
โอ้ยเริ่มโยนสูงขึ้น
Aha.
Lana! Oh!
Buzz. Oh.
เริ่มรู้จัก
Boko.
Hard.
สีขึ้นแล้วเนี่ย ใครทำเสียงตด
Dombli Nasta.
เรากลับบ้านกันดีกว่า ไม่มีอะไรเลย
Babanish Boyka. Torsha.
เร่งเวลา
Sipkotan. Enterpolate.
Renew.
ไปบ้านนะคะ
Vakrelum.
ไหนตอนนี้ต้องดูให้ได้ว่าแท็กซี่เป็นใคร โอ้แต่ โอ้นี่หน้าแท็กซี่นะนี่ จะปี๊ดทำไม เห็นแล้วได้เห็นชัดๆสักที บ๊ายบายแล้วเราก็กลับบ้านกัน นึกว่า พื้นที่อื่นมันจะแบบมีอะไรให้เล่นเยอะแยะตกลงก็ไม่มีมันไม่เหมือนซิม3แล้วก็ตอนนั้นเล่นซิม3มาแล้วเล่นของเพื่อนคือแบบมันมีให้ไปที่นู่นที่นี่ที่นั่นแบบ ให้เล่นนู่นเล่นนี่มีนู่นนี่นั่นคือมันก็ดีกว่าซิม2มันก็เก่ากว่าก็จริงแต่แบบมันก็ไม่ใช่ไม่ดีนะมันก็ดีแต่แบบ ความต้องการของคนเรามันแตกต่างกันเนาะ ถ้าแบบ เราชอบเล่นแบบนี้เรามาเล่นที่แบบ ไม่ดีกว่าเราก็จะคิดว่าแย่อะไรเงี้ย ก็เหมือน เราคิด แต่เราอยากเล่นซิม4มากเลยด้วย อยากเล่นที่สุดเลย บ๊ายบายแท็กซี่แล้วเจอกันนะ ครั้งหน้าเรามาเจอกัน เพิ่งเที่ยงเองเหรอ ทำอาหารแล้วก็ ทำไมมันง่วงนอนอ่ะ ไม่ง่วงดิ อย่าเพิ่งง่วงดิ คอมบังด้วย กินกินกิน อร่อยไหมจ๊ะ เร่งเวลาสุดๆแล้วเนี่ย แล้วอาบน้ำยังอาบน้ำก่อน ไปโทรคุยกับ เดวิดเดวิลสิ นี่ โทรคุยเลยหัวใจด้วย คุยเล่นคุยเล่น
Huh?
โอ้โหเจ้าเจ้าเจ้าแจ๊ะเจ้าแจ๊ะ
Hebray.
อ่ะวางเร็วจัง แล้วก็ ไม่ใช่ ไม่ใช่ เราจะให้มันเรียนรู้ความสะอาด นี่อ่านไปเรื่อยๆอ่านไปอีกอีก เอาให้เยอะ แล้วเราจะได้ไม่ต้องทำอีกแล้ว นี่ไงฮ่อเราจะไม่เล่นสูตรนะคะ เราบอกแล้ว เราก็มานอนกันดีกว่า นอนเลย เร่งเวลา นอน คลอกปี้ คลอกปี้ โอ้ย ไม่เจอผู้ใหญ่อะ โอ้โทรศัพท์ ต้องรับสินะ โอ้ เดวิลโทรมา รับเลยทีเดียว <laughs> เล่นเล่น นอนดิ ให้นางนอน นางต้องนอน พรุ่งนี้นางมีทำงานไหม มี7โมงเช้า 7โมงเช้าไม่นอนไม่ได้ละ ขับถ่าย เดี๋ยวนะ ความสัมพันธ์100เต็มเลย ปณิธาน โอ้ 7,500แล้วเนี่ย 7,500โอ้ นอนเร็วมากเลยนะ ตื่นมาอื้อๆดีกว่า เข้าห้องน้ำนะจ๊ะ กินข้าวกัน เป็นอาหารเย็นอยู่เลย ได้คะแนนทักษะ กลไกแล้วกัน รู้แล้วขี้เกียจเก็บ <laughs> น้ำมูกไหลนะคะ ไม่ค่อยสบาย รถกำลังจะมารับ ฝนตกด้วย โอ้โห ฝน โอ้โห รถทหารที่ดีมารับเลย โอ้ ดูหน้าคนขับดิ น้องอินยานั่งอยู่ในรถแล้วนะคะ โอเค เร่งเวลาสุดสปีด เดี๋ยวเราจะข้ามตอนไปเลย โอเคค่ะ น้องยินยากลับมาแล้ว โอ้โห เราได้เห็นไหมคะ พอทำสำเร็จปุ๊บ มันก็จะได้อัพ เดี๋ยวเราจะสต็อปกันก่อน ยินยาได้เล่นเป็นจ่าฝึกทหาร ตอนนี้เมื่อคุณมีประสบการณ์แล้ว ผู้บัญชาการฐานทัพ ได้อาสาให้คุณได้แบ่งความรู้ ความรอบรู้ของคุณแก่หน่วยทหารอาสาที่ยังอ่อนหัด แต่พอจะปรับปรุงได้ทักษะการแสดงออกมีความสำคัญณจุดนี้ ได้เลื่อนขั้น ทำงานเวลาเท่าเดิม ได้เลื่อนขั้น แล้วก็ได้เงินโบนัสวันนี้ แล้วเราก็ต้องไปฝึกการแสดงออก ซึ่งการแสดงออกนั้นทำอะไรได้บ้าง ต้องซื้อกระจกใช่ไหม เราไปซื้อกระจกกันก่อน กระจกจะซื้อแบบไหนก็ได้มันก็ทำได้หมดแหละ แล้วเราก็จะซื้อแบบธรรมดาธรรมดา แบบนี้มา โอเคค่ะ เมื่อกี้วิดีโอขัดข้องนิดหน่อย <laughs> มันดับไปเลย ก็มาเล่นต่อนะคะ จากเมื่อกี้ มี แมงสาบ ก็เลยให้เข้ามาอาบน้ำค่ะ โอเค อาบเลย อาบเสร็จแล้ว 4 โมงแล้วเหรอ โห เร็วจัง รีไซเคิล ทำความสะอาด โอ้ มันไม่ชอบเจอแมลงสาบอ่ะ เหมือนเราเลย เราก็เกลียดแมลงสาบมาก แล้วก็มาฝึกการพูดนะคะ แบบไปเก็บของก่อน จะได้ไม่เจอแมลง
Spran, Fred, Itu
โอเค เรียนรู้ไปสัก2ครั้งนะคะ แล้วก็ ให้มัน ไป
Flar, Ramin.
ห้องน้ำ โอเคค่ะ
Ishu Marinme?
ปวดจิ้งจกมากเลย โอเค แล้วก็ เราจะให้มันนอนนะคะ ราตรีสวัสดิ์ด้วยแล้วเราก็จะลาไปด้วย
Fraban?
part นี้ part ที่2เราก็ลาไปแล้วนะคะ นี่น้องยินยานอน แล้ว part ที่3ก็ติดตามกันด้วยนะคะ ไว้เจอกันโอกาสหน้าค่ะ สวัสดีค่ะ บ๊ายบาย